สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะก็นี่ เรามาบุกครัวลุงนี้นะพี่น้องนะ เมนูเที่ยงนี้เราก็มาฝากท้องอีกหน่อไม้หน่อน้อยหน่อไม้หุ้นไร้นะพี่น้องนะ หน่อไม้หุ้น ตำข้าวเบือพริกเรียบร้อย
ยานางก็ ตำแบบโบราณ
เอาแบบโบราณใส่ขี้มันเลยบ่
ได้
โอ้
กินไปด้วยเสียไปด้วยมันจะอร่อย
ดูคลิปหรือยังวันนี้นะ
ไหน
ดูคลิปแล้วบ่
คลิปอะไรยังไม่ได้ดู
มี FC ใจดีได้
เหรอไม่รู้ไม่ได้ดู
จากพี่พร พี่พรบอกซื้อหน้าต่างให้ลุงนี้
โอ้ โหขอบคุณค่ะ
10,401 บาท
ยังไม่ได้ดูคลิปเลย
นี่ป้าบอกยังไม่ได้ดูคลิปนะเอาขอบคุณ
เพราะว่าไปหาหน่อไม้
FC หน่อย นี่พี่น้องยืนแล้ว
ก็ขอบคุณค่ะ คุณป้า
พี่พร
พี่พรที่ ซื้อหน้าต่างเนาะ มอบเงิน 10,401 บาท <laughs> ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
401 บาท <laughs>
ให้มาเท่านี้ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะคะ
พรุ่งนี้เราก็จะไปซื้อหน้าต่างเนาะ
ใช่ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรพูดนะคะ
ไปเลือกหน้าต่าง
ก็ดีใจค่ะ
อันนี้จะได้ไม่ต้องวิ่งหลบฝนแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
ฝน
ฝนตกทีไร
ไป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 เด้
ไปลุงนี้ก็ชวนไปไปไป
อ่า
เวลามันพูดแล้วเออมึงจะตายตรงนี้
<laughs>
<laughs> มันกลัวไง
ต้องกลัวเนาะเพราะว่าหน้าต่างใช้สังกะสีเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่
ป้าก็ดีใจนะคะพรุ่งนี้
ดีใจค่ะ
ต่อไปก็จะได้ไม่ต้องหลบฝนเนาะพอติดหน้าต่างเสร็จแล้วก็ไม่ต้องวิ่งหลบฝนอันนี้วิ่งหลบฝนนี่ไปกันทั้งครอบครัวนะคะ
ใช่
เจ้าก้อยก็หัวเราะนะ ตัวเองไปได้แล้วก็ยังมาห่วงลูกกับเมียเนาะลูกกับเมียบอกไม่ไปไม่ไปนะแต่ก็ยังมาเดินอยู่นั่นแหละเนาะก้อยเนาะจนกว่าจะไปด้วยกัน
ถ้าไม่ไปก็จม
ไม่ไปได้ไงก็บ่นเนาะ
ถ้าไม่ไปก็บ่นว่ะ
ใช่
ต้องไป
เราก็ต้องได้ไป
เอาเพื่อกินละ
<laughs> ตัวเองกลัวแล้วก็มาชวนคนอื่นกลัวได้เนาะ
ใช่
ตัวเองกลัวแล้วก็ชวนพาคนอื่นกลัวด้วย
ก็บอกว่า มันกลัวมันก็พูดไปเนาะมันก็บอกว่ามึงจะตายอยู่ตรงนี้
<laughs>
มันกลัวเนาะ
มึงตายอยู่ตรงนี้แหละเจ๊
เออ ถ้ามันมาจริงๆแล้ว เอาไม่อยู่มันก็บอกว่าอย่างนี้
ไม่รู้ว่าอะไรมันจะปืดไม่รู้ว่าอะไรมันจะไปบ่
ใช่
ไม่รู้ว่าอะไรมันจะถล่มเนาะ อะไรจะสู้คนกลัวเนาะก้อยเนาะ
เรานะพออยู่ได้อยู่ชินแล้ว ถ้ามันไม่มาจริงๆอ่ะ
ไม่เอามาเนี้ย
อันนี้เนี่ยฝนน่ะมาโลดแต่ฟ้าแป้ ฟ้าเลื่อม
คุณพ่อหนูนะ
กับลมนี่ไม่ต้องมาน่ะนะ ถ้าลมมาเนี่ยโอ
มันเอ้งกลัวจ้าเขากลัว
ยมันน่ากลัว
มันน้ำแข็งละลายยังอะ
ละลายแล้ว
ขอลักผักไปนะ
ถ้าลมมันมาทางหน้าต่างนะ มันไหนนี่เนาะ
มันตื่น
มันกระทู้เลยมันก็จะเข้าอย่างแรง วันนี้
คุณพ่อพาครับ
ป้าก็จะยิ้มไม่หุบนะพี่น้องนะเพราะว่าได้รับข่าวดีเนาะ
ได้ดีใจ
ผมมากเลย
ดีใจสุดๆเลยเนาะเพราะว่าถ้าเรารอเนาะเราไม่ทำช่อง YouTube เราก็ไม่มี FC เนาะเราก็จะไม่มีเงินส่วนนี้มาต่อเติมบ้านมาทำบ้านเนาะ
ค่ะ
นะ
ป้าเนาะ
ใช่
เพราะว่าจากการทำไร่ทำนาก็ไม่พอนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่าย ค่าปุ๋ยค่าโน่นนี่นั่นนะค่ารถไถก็เยอะแยะนะแต่ละปี
ขม
คุ้มบอกก้อยกินผักนะพี่น้อง เอาเราก็รอนะรอดูป้าปรุง
เสื้อก้อนหมูได้ตัวนี้
รอป้าปรุงไอ้
มันเปื่อย
แกงหน่อไม้นะวันนี้เราจะกินแกงหน่อไม้หุ่นไล่นะพี่น้องนะหน่อไม้ไฟไหม้เนาะ ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วรอนะคะรอตัก เครื่องใส่หม้อ น้ำมันจะแห้งแล้วเด้อ
ไม่เป็นไรรอน้ำยานาง
บ่
น้ำยานาง
แห้งแล้วแห้งแล้ว เดือดบล็อกบล็อก ใส่เครื่องแล้วนะคะ FC ใส่มะอูบน้อยนะฟักทองน้อย เห็ดหูหนู ใส่ปลาร้าแล้วบ่
ไปแล้ว
ใส่ปลาร้าแล้ว
ชูรสไม่พอ
ตื่มผงนัวพี่น้อง
ยังไม่ได้ชิม เขียวเนาะ
เขียวเขียวก้อยไปเก็บอีกเด้อยานางตอนแรงน่ะเด้อ
แล้วแต่จะเอามาทำอะไร
เอาเผื่อยายจะอัน
อยากกิน
แกงอีกหั่นเด้
โอ้สุดยอดเลย
แซ่บ นี่สุดยอด ใส่ผักสะแงะบัดนี้
ไม่ต้องตื่มอะไรสุดยอดเลยใช่
พอแล้วเนาะ นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อย
เปรี้ยว
เมนูเด็ดวันนี้แกงหน่อไม้ใส่ย่านาง
เรียบร้อย นี่ ยานางเขียวมากเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจัง
พี่น้อง
อ้าวเงินนี้จะหมด ไม่ชาคิดจองเถอะซื้อกินน้ำแข็ง
แกงหน่อไม้เราก็ตักเรียบร้อยแล้วนะอากาศร้อน เราก็มากินแกงหน่อไม้ร้อนๆด้วยกันนะคะ วันนี้กินกับขนมจีนนะนี่แกงหน่อไม้กับขนมจีนใครยังไม่เคยลองต้องลองนะคะใครยังไม่เคยกินต้องกินเนาะ อร่อยแซ่บนัวนะ
น้อยก็ไม่กินมา
กินชื่อน้ำแข็ง
ซื้อน้ำแข็งจากก้อน
หมดตัวอีโม่ยัง
ตัวมันได้เที่ยว
เช้าบ่ข้าว
ยังไงเอานี่
มันได้เที่ยวมันดูนะเนาะเลยกินด้วย ตอน
มันได้คือเยอะเนาะ
ได้เที่ยวมันไปแล้วก็ได้ซื้อขนม
<laughs> คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่
พัดลมด้วยเนาะ
สวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกัน